คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา จัดสัมมนาเรื่อง รักในหลวงห่วงใยลูกหลาน ร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสา ด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ วุฒิสภา ร่วมกับคณะอนุกรรมาธิการศึกษาและเสนอแนะแนวทางด้านการสื่อสาร ในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จัดสัมมนาเรื่อง รักในหลวงห่วงใยลูกหลาน ร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสา ด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยมีพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญเปิดการสัมมนา และนายวิรัตรักพันธ์ เลขานุการคณะกรรมาธิการวิสามัญกล่าวรายงาน พร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการวิสามัญ อนุกรรมาธิการที่ปรึกษา และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับงานด้านความปลอดภัยทางถนน เข้าร่วม ณ ห้องประชุม สี่ศูนย์สองถึงสี่ศูนย์สาม ชั้น สี่ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภาพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญกล่าวว่าช่วงที่ผ่านมาได้เห็นสถานการณ์หลายด้านที่ทำให้สังคมไทยตระหนักถึงความสำคัญของปัญหาอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง สะท้อนให้เห็นว่าความปลอดภัยเป็นพื้นฐานสำคัญของคุณภาพชีวิตที่ทุกคนควรได้รับ โดยสาเหตุการบาดเจ็บและเสียชีวิตของประชาชนจำนวนมากในแต่ละปี เกิดจากการใช้รถจักรยานยนต์ การขับขี่โดยประมาท หรือขาดความรู้ในการป้องกันตนเองและผู้อื่น ปัญหาเหล่านี้สามารถลดลงได้หากทุกคนมีความรู้พื้นฐานที่ถูกต้อง และมีจิตสำนึกในการรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัย การสัมมนาครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้ได้รับทั้งความรู้และทักษะที่จะนำไปใช้ได้จริง ตั้งแต่การป้องกันอุบัติเหตุ การช่วยเหลือเบื้องต้น การประเมินสถานการณ์ จนถึงสร้างความตระหนักรู้ในชุมชน ทำให้เห็นถึงความสำคัญของความปลอดภัยทางถนนที่ใกล้ตัวประชาชนมากที่สุด โดยขอให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาใช้โอกาสนี้เรียนรู้ทักษะการเป็นผู้นำจิตอาสาด้านความปลอดภัย ที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงในสังคม ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนการเรียนรู้เรื่องสถาบันหลักของชาติ และความมั่นคง โดยการน้อมนำแนวทางพระราชดำริในเรื่องจิตอาสามาใช้กับการดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ขอส่งความห่วงใยและเป็นกำลังใจให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆ ทั้งในพื้นที่ชายแดนที่กำลังเผชิญความไม่สงบ รวมถึงผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสงขลา ขอให้เข้มแข็งและผ่านพ้นเหตุการณ์ต่างๆไปได้โดยเร็ว ขณะเดียวกันชื่นชมเจ้าหน้าที่จิตอาสา หน่วยงานภาครัฐ และเครือข่ายในพื้นที่ที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาและดูแลประชาชนด้วยความทุ่มเท ซึ่งเป็นแบบอย่างของความร่วมมือในสังคมไทย การสัมมนาครั้งนี้มีการบรรยายสรุปผลการดำเนินโครงการสัมมนาเรื่องรักในหลวงห่วงใยลูกหลาน ร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสา ด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การดำเนินโครงการสัมมนาเรื่องรักในหลวงห่วงใยลูกหลาน ร่วมกันสร้างผู้นำจิตอาสา ด้านความปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตัวอย่างโครงการจัดโดยโรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช การบรรยายหัวข้อ การติดอาวุธทางปัญญาทักษะมนุษย์ปัจจัย เพื่อความปลอดภัยอย่างยั่งยืน หก โมดูล ได้แก่ หนึ่ง ระบบวิเคราะห์มนุษย์ปัจจัยเพื่อการป้องกันอุบัติเหตุ การจัดการความเสี่ยงเบื้องต้นสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนน สอง การประมวลผลข้อมูล สมรรถนะและขีดจำกัดของมนุษย์ สาม ความตระหนักรู้ในสถานการณ์ สี่ การตัดสินใจ ห้า ทัศนคติอันตราย และ หก การจัดการความเหนื่อยล้าและความเครียด จากนั้นเป็นการบรรยายหัวข้อ การวางระบบการจัดการความปลอดภัยทางถนนเข้าสู่หน่วยงาน องค์กร สถาบันการศึกษา เพื่อบรรลุเป้าหมายตามแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คือ ลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเหลือ สิบสอง คนต่อแสนประชากร วิทยากรโดยนาวาอากาศเอกสุวรรณผู้เต็ง วิทยากรด้านการจัดการความปลอดภัย และการสอบสวนด้านความปลอดภัย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ YouTube ช่อง Senate Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ